7 รอบพระชนมพรรษานะครับ
7-9 ธันวาคมนะคะ 2567
มหกรรมสุขภาพนะครับ เราจัดมาเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วนะครับภายนะครับ แล้วก็ปีนี้เราจะจัดงานภายใต้ธีมของเฉลิมฉลอง 65 ปีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ วัตถุประสงค์หลักๆเนี่ยคือเพื่อที่จะ
ของ รอบนี้นะครับสาธารณสุขจังหวัดก็ได้รับเชิญจากท่านนายกกับนะครับ ก็ในส่วนของการแพทย์แผนปัจจุบันทางศรีพัฒน์ก็รับดูแลเป็นหลักอยู่แล้วนะครับจะเป็นกิจกรรมของแพทย์แผนไทย
ค่ะ
ครับที่จะ
20 ประมาณนั้น
น่าจะเกือบๆครับ
ประมาณ 20 บูธนะคะ แล้วก็มีการเสวนาด้วยนะคะ
ก็ภายในงานก็จะมีทั้งเรื่องของแพทย์แผน
การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เองเนี่ยสนับสนุนกิจกรรมด้านไหน
นายแพทย์ธนินนิตย์ ลีลพันธ์นะครับผู้อำนวยการศูนย์ศรีพัฒน์ท่าน นายแพทย์วรัญญูและ สื่อมวลชนทุกท่านครับ วันนี้นะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ได้ร่วมกับทาง ศูนย์แล้วนะครับ ก็เป็นการร่วมมือ ระหว่างศูนย์ศรีพัฒน์กับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่จัด 2 วันนะครับก็ ทางศรีพัฒน์นะครับได้ยก ศูนย์ศรีพัฒน์มาไว้ที่หอประชุมนะครับ แล้วก็ได้รับการตอบรับจากพี่น้องประชาชนคนเชียงใหม่เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็มีการตรวจนะครับในส่วนของ แพทย์แผนปัจจุบันนะครับแล้วมีการร่วมมือทั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ โดยทางรพสตดูแลนะครับ เพราะว่าทางศรีพัฒน์เนี่ย ยกทั้งศรีพัฒน์มาไว้ที่ อาคารหอประชุม แล้วนอกจากนี้นะครับทางอบจเชียงใหม่ซีวอลแล้วนะครับ ก็ยังร่วมมือกับทาง กระทรวงท่องเที่ยวกีฬานะครับ จัดงาน วิ่งเทรลโลกนะครับ UTMB ซึ่งจะจัดในช่วงระหว่างวันที่ 6 ถึงวันที่ 8 นะครับ ซึ่งจะมีนักวิ่งต่างชาตินะครับและมี ต่างชาติมาจำนวนมาก และจะได้ ชมกิจกรรมและไป หาแพทย์นะครับ หาแพทย์ทั้งศูนย์ศรีพัฒน์นะเพื่อที่จะตรวจและความล้ำหน้าของเชียงใหม่ของคณะแพทยศาสตร์ของศูนย์ศรีพัฒน์นั้นก็ถือว่าเป็นใน ทางการแพทย์ก็ถือว่า เป็นหนึ่งในของประเทศไทยก็ติดอันดับต้นๆของโลกนะครับ ก็เราจะจัดกิจกรรมหลายอย่างนะครับ เพื่อพี่น้องคนเชียงใหม่และพี่น้องนักท่องเที่ยวทั่วประเทศครับ
ยิ่งใหญ่
นะครับ ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยพี่น้องประชาชนให้ความสนใจได้รับประโยชน์มาก นะครับ โดยเฉพาะ นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเชียงใหม่ แล้วก็พี่น้องประชาชนเป็น จังหวัดศูนย์กลางนะครับ ทั้งท่องเที่ยว ทั้งศูนย์กลางการบินทั้งนะครับ แล้วก็ประกอบกับคนเชียงใหม่เราล้านกว่าคน วันนี้เนี่ยผมก็เรียนว่าท่านประเทศไทย นะครับ ก็เกือบทุกอำเภอ นะครับ แล้วก็ พวกเราเป็นที่ทราบกันนะครับ ว่าโรคที่ไม่ใช่เป็นโรคติดต่อเรื้อรังเนี่ยโดยเฉพาะโรค เบาหวานความดัน นะครับโรคตับอะไรต่างๆโรคมะเร็งพวกนี้นะครับ เป็นกันมาก สุขภาพครั้งที่2นะครับ ซึ่งผมคิดว่าเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนชาวเชียงใหม่เป็นอย่างมากนะครับ ในวันนั้นเนี่ยผมคิดว่าพี่น้องประชาชนนั้นจะไปใช้บริการนะครับ จะได้รู้ว่าสุขภาพตนเองเป็นอย่างไรนะครับ ผมคิดว่าเป็นอย่างประโยชน์กับพี่น้องชาวเชียงใหม่ และนักท่องเที่ยวอย่างมากมายมหาศาล
นิดนึงได้ไหมคะแล้วก็ฝากไปยังพี่ๆสื่อมวลชนเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงในการประชาสัมพันธ์ให้กับงาน
นักท่องเที่ยวนะครับ ไม่ว่าทั้งไทยและต่างประเทศขอช่วยท่านนะครับไป ดูการแสดงนิทรรศการของศรีพัฒน์นะครับ เพราะว่าทางศรีพัฒน์นะครับจะจัดเต็มนะครับ มีหลายหลายด้านนะครับ ไม่ว่าจะยกนะครับในเรื่องของเครื่อง หัวใจนะครับมีการเดี๋ยวต้องให้
ครับท่านก็จะมีทั้งเรื่องกายเรื่องใจนะครับ ก็คือเรื่องสุขภาพกายเนี่ยก็มีตรวจตั้งแต่เรื่องของสมองนะครับ ตรวจหัวใจ ตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ ตรวจดูการทำงานการเต้นของหัวใจนะ แล้วก็ตรวจตับนะครับท่านไหนที่ดื่มสุราเยอะหรือว่ามีปัญหาเรื่องตับนี้ก็มาเช็คได้นะครับ ถึงเรื่องของการตรวจลำไส้ตรวจอัลตราซาวด์ดูไตดูทั้งตัวนะครับ ดูครบถ้วนนะครับเพราะฉะนั้นในรอบแรกเนี่ยตอนเช้านี่ก็จะเชิญพี่สื่อมวลชนก่อนนะครับ คือให้ไปได้รับการตรวจดูแลสุขภาพก่อน
เรียนเชิญ
ดูแลสุขภาพได้ดีขึ้นนะครับ
ครับในส่วนของการตรวจตับเนี่ยคือทางศรีพัฒน์ได้ยก
ครับมันมีเครื่อง
เครื่องมือมา
fibro เขาเรียกเป็น FibroScan นะครับมันเป็นเหมือนกับอัลตราซาวด์แล้วก็ดูความยืดหยุ่นของตับนะครับ
ค่ะ อ๋อ
ปกตินี่ตรวจ
เพราะฉะนั้น ทั้งสื่อมวลชนแล้วก็เชิญชวนประชาชนทุกคนนะครับทั้งคนไทยและคนต่างประเทศเนี่ยให้มาร่วมในงานนี้อย่าง มากๆนะครับ เพราะว่างานนี้มีดีจริง ๆ ครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม่นะก็ มีกิจกรรมในเรื่องของการแพทย์แผนไทยที่
ค่ะ
นำนวัตกรรมเข้ามาดูแลก็จะมีส่วนร่วมทั้งภาคโรงพยาบาลสี่แห่งบ้านป่าน็อตอำเภอแม่ออนบ้านวังคันอำเภอสันกำแพงวิสาหกิจชุมชนกลุ่มท่องเที่ยวโดยชุมชนไตลื้อเมืองลวงเหนืออำเภอดอยสะเก็ดครับแล้วก็การแพทย์แผนไทยล้านนาที่เข้าจะมาร่วมในเรื่องของการ ดูแลสุขภาพ ด้วยศาสตร์แพทย์แผนไทยครับ
ค่ะ
คนที่มี อยู่เชียงใหม่เนาะเรื่องของการ ดูแลด้วยตนเองใน แพทย์แผนปัจจุบันกับแพทย์แผนไทยเราจะไปด้วยกัน
ค่ะ
อย่างไรท่านจะเห็นในงานนี้ครับ
โอเค
มวลชนและก็พี่น้องชาวเชียงใหม่ นะครับ ทั้งพื้นที่ในเมืองและพื้นที่ห่างไกลทั้งหมดรวมทั้งนักท่องเที่ยวนะครับ แต่ผมคิดว่า ถ้าเรามาชมนิทรรศการ นะครับ Health Charming เชียงใหม่แล้วเนี่ย นะครับ ผมคิดว่าหลังกลับจาก การชมนิทรรศการและใช้บริการแล้ว พี่น้องประชาชนชาวเชียงใหม่นั้นจะรักสุขภาพตัวเองมากขึ้น นะครับ อันนี้เป็นไฮไลท์เลยนะครับ ผมคิดว่า อาจจะมีรถรับส่งจาก งาน festival ของเราเนี่ย Charming เนี่ยนะครับจากนี่ไปส่งที่งานมหกรรมสุขภาพด้วยนะครับ อันนี้ก็คิดว่าเราก็จะมีการเตรียมแผน และที่สำคัญ ทั้งสองสุขทางใจมาเที่ยวชมดอกไม้สวยงามของ สวน ดอกไม้ของอบจแล้วนะยังได้ ตรวจสุขภาพฟรีนะครับ ก็เชิญชวนทุกท่านนะครับมาเที่ยวงานนี้นะครับขอบคุณครับ
นะครับไม่ว่าในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับการโครงสร้างพื้นฐานการจราจรนะครับหรือว่าในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่คือจัดเต็มนะครับอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับสวนงานไม้ดอก เราจะเริ่มในวันที่ 29 พฤศจิกายน 2567 นี้นะครับจนถึงวันที่ 5 มกราคมนะครับนอกจากนี้นะครับผมก็ได้ประสานไปยังกระทรวงพาณิชย์นะครับโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับท่านได้จัดมหกรรมสินค้าธงฟ้าราคาประหยัดที่ทุกท่านจะเห็นด้านหลังนะครับจะมีบูธร้านค้ากว่าประมาณ300บูธนะครับและมีบูธของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแล้วก็มีกระทรวงท่องเที่ยวกีฬาครับจะจัดมหกรรมหลายอย่างนะครับไม่ว่าทาง จัดในส่วนของ เขาดาวนะครับมีการวิ่งไนท์รันนะครับมีกิจกรรมทุกอย่างนะครับเพื่อพี่น้องประชาชนคนเชียงใหม่นะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวเพราะว่าเราต้องการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจครับกระตุ้นท่องเที่ยวรายได้ของเชียงใหม่ 70% นั้น รายได้มาจากการท่องเที่ยวนะครับก็ขอฝากสื่อมวลชนช่วยประชาสัมพันธ์แล้วก็ท่านที่เข้าร่วม การฟังแถลงข่าวในวันนี้นะครับช่วยประชาสัมพันธ์ต่อไปนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณรัญยูจำนวนประสาทพรนะคะและรวมไปถึงท่านผู้อำนวยการศูนย์ศรีพัฒน์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ในช่วงของการเฉลิมฉลองนะคะการส่งท้ายปีเก่าค่ะและงานนี้ฟรีด้วยชนนิดหนึ่งนะคะ และเดี๋ยวเราจะเรียนเชิญท่านหัวหน้าส่วนราชการนะคะทุกท่านได้เลยนะคะฝากให้พี่ๆสื่อมวลชนเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงค่ะในการประชาสัมพันธ์ ครบถ้วนไหมคะพี่สื่อมวลชนโอเคไหมคะ ครบแล้วนะคะขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านงานทั้งหมดอยู่3วันแป๊บหนึ่งนะคะเหลืออีก2ท่านนะคะนะคะมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะตระหนักถึงความสำคัญด้านสุขภาพในปัจจุบันและมีความตั้งใจส่งเสริมการเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการรักษาพยาบาลแล้วก็การดูแลสุขภาพที่ชาวเชียงใหม่แล้วก็ผู้ที่มาเยี่ยมชมงานในครั้งนี้รวมไปถึงเทคโนโลยีทางการแพทย์
แล้วก็ทางจังหวัดเราจะดำเนินการในกิจกรรมนี้ยังไงบ้างครับ
ครับปีนี้นะครับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับทางศูนย์ศรีพัฒน์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็จังหวัดเชียงใหม่ร่วมกันจัดงาน Charming Health เชียงใหม่ครั้งที่ 2 ซึ่งเราจะจัดที่ หอศูนย์ประชุมสินค้านานาชาติระหว่างวันที่ 7 ถึงวันที่ 9 ธันวาคมนะครับคือพี่น้อง ประชาชนคนเชียงใหม่หรือว่านักท่องเที่ยวนะครับทั้ง คนไทยต่างประเทศนะครับสามารถที่จะไป ดูนิทรรศการนะครับการจัดอบรมนะครับเกี่ยวกับมหกรรมสุขภาพแล้วทางคณะ ศูนย์ศรีพัฒน์คณะแพทยศาสตร์นะครับก็ได้ดำเนินการเอา เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะครับไม่ว่าในเรื่องของการตรวจตับตรวจ ทุกอย่างนะครับ ในส่วนของแพทย์แผนปัจจุบันนะครับของการในส่วนของแพทย์แผนไทยนะครับ ที่จะ ดำเนินการ เปิดนิทรรศการตั้งแต่วันที่ 7 ถึง 9 ตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าจนถึง 2 ทุ่มนะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับทางอาคารศูนย์ประชุมที่ท่านเห็นด้านหลังนะครับ จะอยู่ใกล้ๆกับทาง สวนอบจ.เชียงใหม่นะครับคือเราจะได้ดำเนินการบริการโดยใช้รถรางนะครับ ถ้าไม่สะดวกในการที่จะในเรื่องที่จอดรถครับ รถรางก็สามารถที่จะ พา ผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งสองที่มาอยู่ด้วยกันนะครับ
คนนะครับมาเยี่ยมชมงาน
ชมนิทรรศการ
ปีนี้คาดว่าประมาณสัก3-4 หมื่นคนนะครับที่จะเข้ามาร่วมงานนี้ แล้วก็ มันมีงานร่วมกัน 2 งานด้วยก็คือFlower Festival ด้วยเพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยงานนี้ 2 งานเนี่ยก็คิดว่า1นะคือประชาชนคนเชียงใหม่เนี่ยได้ทั้ง สุขภาพที่ดีด้วยการท่องเที่ยวนะครับ อันที่ 2 คือคนต่างจังหวัดมาก็ได้เที่ยวทั้ง ดอกไม้แล้วก็ได้สุขภาพที่ดีนะครับ และนี้ก็เป็นตามนโยบายรัฐบาลนะครับเรื่องของ medical hub นะครับที่ว่าเราจะ positioning ในการวางเมืองเชียงใหม่เนี่ยที่เป็นเมืองแห่งสุขภาพนะฮะเพราะฉะนั้นการที่เป็นเมืองสุขภาพได้เนี่ยหนึ่งคนเราต้องมีความรู้ที่ดีเพราะฉะนั้นเราก็จะมีในงานก็มีการอบรมอสมต่างๆ ที่จะให้ความรู้อสมเพื่อไปดูแลพี่น้องประชาชนของเราได้ อันที่2คือการรักษาที่ดีนะการพยาบาลที่ดี ถ้าเกิดคุณเป็นโรคแล้วคุณมารักษาพยาบาลที่ดีเนี่ยเราก็มีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยระดับโลกนะครับที่จะสามารถดูแลประชาชนของเรานะคนไทยรวมถึงนักท่องเที่ยวต่างๆ ที่จะมาทำการรักษาในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยได้เป็นอย่างดีนะครับ 20 บูธนะครับที่จะดูแลสุขภาพในส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหัวใจนะเรื่องของมะเร็งนะเรื่องของไต เรื่องของตับนะเรื่องทางเดินอาหารนะและอีกหลาย ๆ โรคที่จะมาร่วมกันในการออกงานในครั้งนี้นะครับ
การจัดงาน
จะไปที่โรงพยาบาลนี่จะถูกกว่า ก็จะมีส่วนลดในงานอยู่แล้วนะครับ ที่จะไปตรวจที่โรงพยาบาลเพิ่มเติม แต่ว่าอย่างไรก็ตามในงานเองเราก็จัดให้ตรวจฟรีอยู่แล้วนะครับที่จะมาในงานนี้นะครับผม
ในการสร้างสะพานลอยนะครับคนข้าม แล้วก็สะพานลอยจักรยานครับคือทางอบจ.เชียงใหม่ได้ดำเนินการก่อสร้างสะพานลอยนะครับ เพื่อคือวัตถุประสงค์นะครับคือหนึ่งก็คือสำหรับการจัดการแข่งขันวิ่งเทรลโลกนะครับ ซึ่งจะมีการจัดในวันที่ 6 ถึงวันที่ 8 นะครับ ซึ่งจุดสตาร์ทและเข้าเส้นชัยจะอยู่ที่เดียวกันก็คือสวนอบจ.เชียงใหม่ ซึ่งการแข่งขันวิ่งเทรลโลกนี่คือเป็นการแข่งขัน ระดับโลกนะครับเป็นการเก็บคะแนนมี 80 กว่าชาติทั่วโลกนะครับนักวิ่งต่างชาติประมาณ 5-6 พันคนนะครับที่มาวิ่งที่ตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็มีการสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ <coughs> บางส่วนคือสามารถใช้งานได้ แล้วนอกจากที่จะ สะพานจะใช้ประโยชน์ในการแข่งขันวิ่งเทรลโลกแล้วนะครับ ข้าราชการนะครับแต่ผู้ที่อยู่บ้านพักข้าราชการหรือว่านักออกกำลังกายนะครับ สามารถที่จะ ใช้จักรยานนะครับข้ามมาฝั่งนี้นะครับแล้วในส่วนของ จักรยานนะครับในส่วนของไอ้ห้วยตึงเท่ารั่ว700 ปีก็สามารถที่ข้ามมาฝั่งนี้ได้นะครับก็ คิดว่าจะเป็นสะพาน ลอยคนข้ามนะครับแล้วก็สะพานจักรยานที่ คนจะใช้ มากที่สุดในเชียงใหม่นะครับ <coughs> ของอบจ.เชียงใหม่นะครับนอกจากจัดงาน Charming แล้วนะครับผมก็ได้กับประสานไปทางกระทรวงพาณิชย์นะครับ โดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็ได้ดำเนินการจัดใน มหกรรมสินค้านะครับธงฟ้าราคาประหยัดซึ่งจะมีการออกบูธสินค้าทั่วประเทศประมาณ300บูธอย่างที่ท่านเห็นด้านหลังนะครับกระทรวงทรัพยากรก็จะมาโชว์ในนิทรรศการของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและนอกจากนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็ได้มีการจะจัด มหกรรมนะครับจัด กิจกรรมในการที่จะส่งเสริม สุขภาพในส่วนของไอ้โรคไม่ติดต่อเรื้อรังนะครับที่ทางท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินนะครับที่ได้ จะประชาสัมพันธ์และเชิญชวนทางท่านสาธารณสุขจังหวัดเป็นแม่งานในการที่จะประชาสัมพันธ์ในเรื่องของต้องถามท่านสาธารณสุขนะในเรื่องอะไรครับ
โรคไม่ติดต่อเรื้อ
ไม่
นับข่าว
นับขาดนะต้องถามรายละเอียดตรงนี้
ที่ เขาเรียกว่ากินคาร์โบไฮเดรตให้เหมาะสมในปริมาณที่เหมาะสมของแต่ละคนเนาะก็โดยใช้วิธีการนับ carb ซึ่ง ก็จะใช้อายุใช้น้ำหนักแล้วก็ใช้ การออกกำลังกายของแต่ละคนนะครับเป็นตัวคำนวณก็มาบอกว่าตกลงเราจะกินได้ประมาณเท่าไหร่ต่อวันในเรื่องของคาร์โบไฮเดรตแต่อย่างอื่นเราไม่ได้จำกัดนะครับเพื่อลดคาร์โบไฮเดรตเพื่อที่จะทำให้ ลดโรค ความดันเบาหวานครับอันนี้เป็นสิ่งที่ทางกระทรวงดำเนินการก็จะมีการรณรงค์วันที่ 30ครับว่าที่ศูนย์ประชุมนานาชาติเฉลิมพระเกียรติเนี่ยนะครับเพื่อ
30นะ ที่ไหนครับ
มีรวมพลอสมซึ่งจะเป็นแกนนำในการที่จะสอนประชาชนในการว่าแต่ละคนจะกินได้เท่าไหร่และจะปรับตัวเองอย่างไรให้เหมาะสมครับก็เปลี่ยนรูปแบบวิธีการจากเดิมที่เรารณรงค์ไม่งดหวานงดมันงดเค็มอะไรเงี้ยนะครับมันไม่เห็นภาพจะทำไงให้สามารถที่จะ จัดการตัวเองได้ดีขึ้นครับ
คาร์โบไฮเดรต